ยังคะ
ยังไม่เป็นผู้ประสบภัยค่ะค่ะก็เอ่อช่วยเหลือคนอื่นก่อนค่ะถ้าถ้าประสบภัยกันหมดก็เดี๋ยวไม่มีคนช่วยคนอื่นเนาะ
ลงพื้นที่กับเพื่อน
ละแวกไหนคะ
พัฒนาการค่ะ
แต่ว่าที่ร้าน
ที่ร้าน
แมนชั่น
แมนชั่นเซเว่นก็ยังไม่ท่วมค่ะตอนมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าเออพอมารัชโยธินแล้วมันก็จะไหลไปรัชดามาอโศกอะไรเนี่ยโอ้โหตอนนั้นตื่นเต้นมากแล้วเก็บของเก็บกระเป๋าขึ้นขึ้นข้างบนหมดค่ะ
ๆอืม
ตื่นเต้นนี่ไม่ได้กลัวใช่ไหมคะ กลัวไหม
คือกลัวจะเลิกกลัวแล้วอะค่ะน้ำมันมันเราทำอะไรไม่ได้เนอะเวลามันมามันก็ต้องมาคือ ของบางอย่างเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in มัน move ขึ้นไม่ได้ก็ทำได้อย่างเดียวคือทำใจอะค่ะ
ค่ะ
ใครมาช่วยเก็บไหมคะหรือว่าเราเก็บเอง
เตรียม
<laughs> ลูกน้องช่วยเก็บ
เตรียมตัวถึงขั้นไหนครับพี่ที่เรียกว่าการเตรียมตัวรับมือกับน้ำ
โอ้ยคือตรงไหนที่เขาบอกไม่ท่วมก็ท่วมหมดเนาะเราก็เลยคุณพ่อเนี่ยโหแบบเต็มพื้นที่มากค่ะคือคือเห็นบ้านแล้วรู้สึกว่าน้ำมาสองเมตรก็เข้าชั้นหนึ่งไม่ได้แน่ๆแบบมีเครื่องสูบมีอะไรเต็มพร้อมคุณพ่อเก่งมาก
อ่ะด้านเราไม่ท่วมแต่ด้านแฟนหนุ่ม ลง ด้านโดนเต็มเต็ม
ท่วม ท่วมค่ะแต่
ช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็เขาคือจริงๆทีมเขาเยอะมากอยู่แล้วนะคะก็คนในบริษัทเขาก็น่ารักค่ะก็มามาช่วยกันขุดทรายแบบสร้างสร้างถุงอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะแต่ของเขาก็ศึกษานะเขาก็ศึกษาเยอะเหมือนกันว่าแบบจะต้องดูดน้ำตรงไหนกันตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะเหมือนโรงพิมพ์เขามันก็ท่วมไม่ได้นะกระดาษทั้งนั้นเลยอะค่ะ
เออเขามีบท
อืม
เขามีเครียดมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
บ่นเลย
อ๋อเครียดค่ะ <laughs> ใครๆก็เครียดเนาะน้ำท่วมอะคุณว่าเดี๋ยวพอหายน้ำท่วมเนี่ยคุณหมอที่เป็นคุณหมอโรคจิตเนี่ยจะต้องแบบมีงานทำเยอะมากแน่ๆเพราะทุกคนจะต้องไปแบบขอระบายอะอืม
อืม
เขาได้อพยพไปไหนหรืออะไรยังไงไหมคะ
อพยพอยู่อยู่ที่นั่นแหละค่ะ
อืม
คืออพยพจากที่บ้านเขาอะไปไปดูแลออฟฟิศเขาใช่
เฝ้าระวังเลย
คืออยู่ตลอดยี่สิบสี่เลย
ใช่ค่ะ
เราดูแลเขายังไง
ก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ
บ้าง
เจอกันหรือเปล่า
เข้าไปไม่ถึงจริงๆ <laughs> ไม่รู้จะเข้าไปยังไงค่ะแต่ตอนนี้น้ำลดแล้วโอเคค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงที่เขาเฝ้าระวังนี่ไม่ได้เจอกันเลยเหรอ
เจอค่ะเจอเจอก่อนที่มันจะท่วมหนักแล้วพอดีก็จะออกมาทำงานแล้วก็แล้วก็กลับเข้าไปไม่ได้ละ <laughs> ไม่รู้จะกลับเข้าไปยังไง
แต่ก็โทรหากันตลอดให้กำลังใจกันตลอด
ค่ะ
ถามเรื่องลงพื้นที่กับเพื่อนๆนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อ่าเราจริงๆตอนแรกพวกเราทุกคนนะคะก็แยกย้ายกันลงพื้นที่แล้วก็เอ่อพอดีก็จะมีกินข้าวกันก็เพื่อนๆก็ทุกคนก็มาเล่าใหญ่เลยว่าตื่นเต้นของตัวเองพื้นที่นั้นพื้นที่นี้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนานาเนี่ยก็เป็นตัวต้นคิดเสมอว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำทีมของเราเองก็เลยตั้งชื่อว่าเอ่อ
อืม
Help us help you
อืม
ก็หลังจากนั้นเราก็เลยเหมือนแบบเริ่มแบบหาเงินนะคะเพื่อที่จะไปช่วยแบบเอ่อมูลนิธิต่างๆ เพราะว่าพวกเราเองก็แบบเหมือนอาจจะไม่มีกำลังพอแล้วก็ไม่เก่งพอด้วยค่ะอาสาสมัครคนอื่นเขาอาจจะเก่งกว่าแต่เราก็ช่วยหาสตังค์ค่ะ
หาโดยวิธีไหนบ้างครับพี่ที่เรียกว่าช่วยหา
อืม
มีหลายครั้งนะคะที่เราไปเดินถือกล่องกันโอ้ยแต่แบบน่ารักมากนี่คุณประทับใจมากขอเล่านิดนึงพี่ไม่เอาออกอากาศก็ได้นะ <laughs> คือมีครั้งหนึ่งเราไปสยามกันค่ะก็เดินสยามมาบุญครองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเหมือนพวกหนูก็เฮ้ยเนี่ยทำทำบุญไหมคะช่วยน้ำท่วมยี่สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้คนรวยๆแบบแต่งตัวดีๆอะไม่ให้นะแต่ว่าเดินผ่านมาแบบยามเดินมาแล้วแบบสะกิดเพื่อจะ น้องพี่ขอช่วยด้วยยี่สิบบาทได้ไหมแบบน้ำตาจะไหลแบบน่ารักมากเลยอะค่ะเออขนลุก
อืม คือเป็นน้ำใจเนาะคนใช้
ค่ะ ใช่ค่ะคนแบบคนมีตังค์บางคนก็ไม่ให้แต่ว่าแบบดูขนาดพี่ยามพี่คนที่เก็บขยะอะไรเงี้ยเขาแบบอยากให้ห้าบาทสิบบาทเขาก็ให้
อืม
ไปลงพื้นที่มากี่ที่แล้วครับ
สามทีค่ะก็ก็ยังไม่มีที่ไหนดีขึ้นเลยที่หนูไป
อ่า
มีภาพติดตาไหมคะ
<laughs> เดี๋ยว ไม่ไม่ได้มีภาพอะไรน่ากลัวขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเอ่อเห็นแล้วอยากจะให้มันดีขึ้นไวๆมากกว่าค่ะค่ะ
คนแถวนั้นที่ได้เห็นเราลงไปช่วยเหลือเขามีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมหรือ
อืมจริงๆเขาเขาก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคือคริสว่าถ้าเป็นเราอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะจะเป็นดาราหรือเป็นใครอ่ะที่มาช่วยอ่ะก็ขอบคุณมากอยู่แล้วอะค่ะไม่ต้องเป็นแบบโอ้โหแบบดังหรือไม่ดังก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็คริสก็ดีใจที่เป็นส่วนเล็กๆที่ได้ช่วยเขาแค่นั้นนะ
อืม ตอนนี้คริสเจนนี่นานาเองจะไปช่วยเหลือที่ไหนอีกไหมวางแผนกันไว้ไหม
เขาเขามีวางแผนกันทุกวันเลยค่ะแบบคุยกันใน
อืม
WhatsApp ทุกวันค่ะว่าวันนี้แบบต้องการเงินที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันหา
ดูเจนนี่จะตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าเขาดูตั้งใจอะไรอย่างนี้มาก
ใช่เจนนี่เนี่ยจะลุยมากค่ะคือเวลาไปเนี่ยเจนนี่จะไม่มีการแต่งหน้าทำผมอะไรทั้งสิ้นก็ไปคือไปลุยจริงๆอะไรเงี้ยแล้วพวกเราทุกคนก็เป็นเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ไม่รู้จะแฟชั่นไปไหนอะน้ำท่วม
เจอน้ำท่วมแบบนี้ภาพยนตร์ก็ใกล้จะเข้าโรงแล้วคริสแบบมีหวั่นๆบ้างไหมคะ
<laughs> ค่ะ เอ่อจริงๆคริสว่ามันก็น่าจะกระทบหมดหมดทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ entertainment ด้านไหนแต่ว่าก็สำหรับหนังของพี่ต้อมเป็นเอกอะค่ะคริสว่าก็จะมีกลุ่มที่เป็นแฟนเหนียวแน่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ายี่สิบสี่นี้นะคะฝนตกขึ้นฟ้า <laughs> ค่ะ
ไม่มีเลื่อนไม่มีอะไรนะ
เลื่อนไปแล้วค่ะเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วรอบหนึ่งตอนแรกจะตอนต้นเดือนค่ะค่ะ
แล้วมีกระทบกับงานอื่นไหมคะ
อ๋ออีเวนต์ก็ cancel เพียบเลยอะค่ะก็เหมือนพี่ๆก็โดนกันหมด
อืม
ก็เดี๋ยวตอนตอนมันกลับมาเราก็จะได้เจอกันทุกวัน